สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับป้าข้างบ้านออกมาเล่า ในค่ำคืนที่เงียบสงัดนี้ ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเรื่องราวชวนขนลุก จากประสบการณ์จริงของผมเอง ซึ่งเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นก็คือ อุบัติเหตุ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณของคนที่เสียชีวิตอย่างกะทันหัน หรือที่คนโบราณเรียกกันว่า ผีตายโหง ว่าเป็นวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่กับสถานที่ที่พวกเขาเสียชีวิต ซึ่งในฐานะนักศึกษาคนหนึ่งที่ต้องเดินทางไปเรียนในต่างจังหวัด ผมกลับมองว่าเรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันมา เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับคนเดินทางในตอนกลางคืนเท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมต้องมาเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิตด้วยตัวเอง ถนนที่ผมใช้เดินทางเป็นประจำ เป็นถนนสายเก่าที่มืดสนิท และเต็มไปด้วยเรื่องเล่าลี้ลับมากมาย และผมก็ไม่เคยคิดเลยว่า ถนนสายนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้าย และมันทำให้ชีวิตของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำถามที่ผมอยากจะถามทุกคนในคืนนี้ก็คือ คุณเคยมีประสบการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวลี้ลับจากสถานที่ที่คุณคิดว่าปลอดภัยหรือไม่ แล้วความเชื่อเรื่องผีตายโหงสำหรับคุณแล้วมันคือเรื่องจริงหรือแค่เรื่องเล่า เรื่องราวทั้งหมดนี้จะถูกเล่าจากปากของผมเอง จากประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ และมันทำให้ชีวิตของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมเป็นชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาครับ ที่ต้องเดินทางไปเรียนในต่างจังหวัดเป็นประจำ เพราะผมเรียนมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องพักในหอพักที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญ และผมก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลยครับ เพราะผมคิดว่าการเดินทางคนเดียวในตอนกลางคืน เป็นสิ่งที่ท้าทาย ผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสาง หรือเรื่องลี้ลับอะไรเท่าไหร่ครับ ผมเชื่อในสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และมีหลักฐานรองรับ ผมคิดว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีตายโหง เป็นเพียงจินตนาการที่เกิดจากความหวาดกลัวของคนในสมัยก่อน บุคลิกของผมก็เป็นแบบนี้แหละครับ เป็นคนขี้สงสัย ชอบตั้งคำถามและไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ แต่เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ จะเปลี่ยนความคิดของผมไปตลอดกาล และมันจะทำให้ผมได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของความเชื่อที่ผมเคยละเลยไป ผมใช้ชีวิตในการเดินทางไปเรื่อยๆ ครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไปตลอดกาล กลับมาพร้อมกับการเล่าเรื่องราวชีวิตในอดีตของผม ในฐานะนักเดินทางที่ไม่ค่อยเชื่ออะไร ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่เรื่องราวเหนือธรรมชาติจะเข้ามาในชีวิตของผม ชีวิตในการเดินทางไปเรียนเป็นชีวิตที่เรียบง่ายครับ ตื่นเช้ามาก็ไปเรียน เลิกเรียนก็กลับมาพักผ่อนที่หอพัก ทุกอย่างเป็นไปตามตารางเวลาที่กำหนดไว้ และผมก็คิดว่าชีวิตของผมจะดำเนินไปแบบนี้ตลอดไป แต่แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆครับ นั่นก็คือเรื่องเล่าจากคนในหมู่บ้านที่เคยเจอเรื่องราวลี้ลับในหมู่บ้าน พวกเขาเล่าเรื่องราวที่เจอในตอนกลางคืนครับ ทั้งเสียงแปลกๆที่ได้ยินในบ้าน เงาตะคุ่มๆที่เห็นในกระจก หรือแม้กระทั่งเรื่องเล่าของผีตายโหง ที่ยังคงวนเวียนอยู่กับคนในหมู่บ้าน ผมก็ฟังหูไว้หูครับ ไม่ได้เชื่อทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ ผมคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้อาจเป็นผลมาจากความเหนื่อยล้าของคนในหมู่บ้านที่ต้องทำงานเป็นเวลานาน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่ก็มีเรื่องเล่าที่ทำให้ผมเริ่มสนใจมากขึ้นครับ นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับผีตายโหงที่ยังคงวนเวียนอยู่กับคนในหมู่บ้าน แต่ผมก็ยังคิดว่ามันเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันมาเพื่อสร้างความหวาดกลัวเท่านั้น ผมใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไปตลอดกาล จุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนะครับ ในที่สุดเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไปก็เกิดขึ้น วันนั้นเป็นวันหนึ่งที่ผมต้องเดินทางกลับหอพักในตอนกลางคืนและผมก็ไม่สนใจอะไรเลยครับ เพราะผมคิดว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการเดินทางที่สนุกและท้าทาย ในตอนนั้นผมก็เริ่มทำหน้าที่ของผมแล้วครับ ทั้งการทำงาน การพักผ่อน และการใช้ชีวิตในหมู่บ้าน ทุกอย่างเป็นไปตามตารางเวลาที่กำหนดไว้ แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับ ในคืนวันหนึ่งที่ผมต้องพักบ้านคนเดียวในตอนกลางคืนครับ เป็นคืนที่เงียบสงัด ไม่มีเสียงอะไรเลย แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ดังมาจากในบ้าน
เสียงนั้นเป็นเสียงที่แหบแห้งและน่าขนลุกมากครับ ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเสียงของเด็กในบ้านข้างๆ ที่ผมได้ยินผิดไป ผมก็เลยไม่สนใจอะไรมากนัก แต่แล้วเสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มันดังอยู่ข้างๆตัวผมมากครับ และมันก็เป็นเสียงที่ทำให้ผมรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก ในตอนนั้นเองที่ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วครับ แต่ก็ยังคงพยายามที่จะปฏิเสธเรื่องที่เกิดขึ้น แต่แล้วเสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มันดังอยู่ใกล้ๆตัวผมมากครับ และมันก็เป็นเสียงที่ทำให้เราทุกคนรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก และในตอนนั้นเองที่ผมก็ได้รู้แล้วครับว่า เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีตายโหงที่ยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ ความรู้สึกที่ผมมีในตอนนั้นนะครับ หลังจากที่ผมได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงที่น่าขนลุก ผมก็เริ่มรู้สึกสับสนและลังเลใจอย่างมาก ในใจของผมยังคงพยายามปฏิเสธเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ ผมพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายสิ่งที่ผมเจอ ผมคิดว่าเสียงร้องไห้นั้นอาจจะเป็นเพียงแค่จินตนาการที่เกิดจากความเครียดและความเหนื่อยล้าที่สะสมมานาน หรืออาจจะเป็นเสียงของสัตว์ในป่าที่ผมได้ยินผิดไปจริงๆ ผมพยายามที่จะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมเจอครับ ผมบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญที่ผมได้ยินเสียงแปลกๆ แต่แล้วเสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มันดังอยู่ข้างๆตัวผมมากครับ และมันก็เป็นเสียงที่ทำให้ผมรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก ความลังเลของผมในตอนนั้นไม่ใช่แค่การไม่เชื่อในเรื่องผีสางนะครับ แต่เป็นความลังเลในการยอมรับว่าโลกนี้ยังมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่ และผมไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงนั้นเลยครับ ผมยังคงยึดติดอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงที่ผมคุ้นเคยมาตลอดชีวิต แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาลครับ และมันทำให้ผมต้องยอมรับว่าสิ่งที่ผมเคยคิดว่าไม่จริงนั้น แท้ที่จริงแล้วมันมีอยู่จริง และมันก็กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวผมมากขึ้นเรื่อยๆ ผมขอพาคุณมาพบกับคนสำคัญที่เข้ามาเปลี่ยนความคิดและมุมมองของผมไปตลอดกาลนะครับ หลังจากที่ผมได้ยินเสียงร้องไห้ในบ้าน ผมก็ตัดสินใจที่จะเดินไปหาพ่อเฒ่าเพื่อสอบถาม ในตอนนั้นเองที่ผมได้พบกับพ่อเฒ่าครับ เขาเป็นชายสูงวัยที่อยู่ในหมู่บ้านมานานแล้ว และเป็นคนที่ทุกคนเคารพนับถือ พ่อเฒ่าสังเกตเห็นว่าผมมีอาการแปลกๆ ก็เลยเข้ามาทักทายและถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อเฒ่าฟังครับ ตั้งแต่เรื่องเสียงร้องไห้ ไปจนถึงความรู้สึกที่ผมเจอในบ้าน พ่อเฒ่าก็ยิ้มให้ผมอย่างใจดีครับ แล้วก็เล่าเรื่องราวของเขาให้ผมฟัง
หนูรู้ไหม ที่นี่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่เป็นที่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเคยเสียชีวิตไปแล้ว พ่อเฒ่าเล่าว่า ในอดีตเคยมีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านต้องเสียชีวิตไปเพราะอุบัติเหตุ และวิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่กับสถานที่เกิดเหตุ และเธอก็ยังคงร้องไห้อยู่เสมอ การได้พบกับพ่อเฒ่า และการได้รู้เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ของสถานที่เกิดเหตุ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมต้องยอมรับว่า โลกนี้ยังมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่จริงๆ และมันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม กลับมาพร้อมกับการก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างความไม่เชื่อกับความจริงที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากที่ผมได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผีตายโหงจากพ่อเฒ่ามาแล้ว ผมก็ตัดสินใจที่จะลองไปพิสูจน์ดูครับ ในตอนแรก ผมก็ยังคงสงสัยในเรื่องราวที่พ่อเฒ่าเล่าให้ฟังอยู่ครับ ผมยังคงคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องราวที่คนในหมู่บ้านแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง แต่ผมก็ตัดสินใจที่จะกลับไปที่บ้านพักของผมอีกครั้ง และเมื่อผมกลับไปที่บ้านพักของผม ผมก็ได้เห็นสิ่งที่น่าตกใจที่สุดในชีวิตครับ และมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องใช้พลังจากความเชื่อที่ผมมีอยู่เพื่อเอาชีวิตรอด การเผชิญหน้ากับเรื่องราวแปลกๆ ที่เกิดขึ้นกับผมนะครับ หลังจากที่ผมได้รู้ความจริงเกี่ยวกับผีตายโหงแล้ว ผมก็เริ่มที่จะมองโลกในมุมมองใหม่ครับ แต่ก็มีเพื่อนร่วมงานบางคนที่ไม่เชื่อในสิ่งที่ผมเจอครับ เขาบอกว่าอาจจะเป็นความเครียดที่ทำให้ผมเห็นภาพหลอน หรืออาจจะเป็นเพราะผมไปหลงเชื่อในเรื่องราวที่คนในหมู่บ้านเล่าให้ฟัง ซึ่งผมก็พยายามที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจ แต่ก็ไม่เป็นผล แต่ก็มีเพื่อนร่วมงานบางคนที่เชื่อในสิ่งที่ผมเจอครับ พวกเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์คล้ายๆ กัน และพวกเขาก็แนะนำให้ผมไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณผู้หญิงคนนั้น ซึ่งผมก็ทำตาม และก็รู้สึกว่าตัวเองสบายใจขึ้นมาก ในตอนนั้นผมได้เรียนรู้ว่า ในชีวิตของเราไม่ได้มีแค่คนที่เราเชื่อเท่านั้น แต่ยังมีคนที่เราไม่เชื่อด้วย และการที่เราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมนั้น เป็นเรื่องที่ยากมาก แต่การที่มีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจ และเชื่อในสิ่งที่เราเจอ ก็ทำให้เรามีแรงที่จะสู้ต่อไป แต่แล้วเรื่องราวที่ผมต้องเจออีกครั้งก็เกิดขึ้น ในคืนวันหนึ่งที่ผมต้องพักบ้านคนเดียวในตอนกลางคืน และคราวนี้ผมก็ไม่ได้ไปคนเดียวครับ ผมมีเพื่อนอีกสองคนร่วมเดินทางไปด้วย ในตอนนั้นเองที่ผมก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆอีกแล้ว แต่คราวนี้มันเป็นเสียงร้องไห้ที่ดังมาจากในห้องนอน แล้วเราก็ตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปดู และสิ่งที่ผมเจอในตอนนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดในชีวิต และมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องใช้พลังจากความเชื่อที่ผมมีอยู่ เพื่อเอาชีวิตรอด การเตรียมใจรับมือกับเรื่องราวที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของผมนะครับ หลังจากที่เราได้ยินเสียงร้องไห้ในห้องนอน ผมก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่ดีที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ
ในตอนนั้นผมก็เริ่มตั้งสติครับ แล้วก็บอกให้เพื่อนคนอื่นๆ เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และผมก็ตัดสินใจที่จะอธิษฐานในใจครับ ผมจำได้ว่าพ่อเฒ่าเคยบอกผมว่า การที่เราจะเอาชนะความกลัวได้นั้น เราไม่ได้เอาชนะด้วยการหลีกหนี แต่เราต้องเอาชนะด้วยการเผชิญหน้ากับมัน และผมก็ตัดสินใจที่จะเชื่อในคำพูดของพ่อเฒ่าครับ เราเดินเข้าไปในห้องนอนที่มืดมิดและเงียบสงบมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเราได้เจอกับที่ตั้งโต๊ะทำพิธีครับ และสิ่งที่อยู่ในที่ตั้งโต๊ะทำพิธีนั้นก็คือ สิ่งที่ทำให้เราทุกคนถึงกับตกใจจนพูดไม่ออก มันเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เสียชีวิตไปแล้ว และเธอก็ยืนอยู่นั่น เหมือนกับกำลังรอเราอยู่ และเมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ๆ เธอก็เริ่มร้องไห้ออกมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน ในตอนนั้นเองที่ผมรู้แล้วครับว่า เราไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับผู้หญิงที่มีชีวิต แต่เรากำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณของเธอที่ยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ และผมก็ตัดสินใจที่จะทำบางอย่างเพื่อช่วยให้เธอได้ไปสู่สุคติ จุดที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ หลังจากที่เราได้พบกับวิญญาณของผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้ว ผมก็รู้แล้วว่าเราไม่สามารถที่จะหนีจากเธอได้ และเราก็ต้องเผชิญหน้ากับเธอให้ได้ ในตอนนั้นผมก็เริ่มอธิษฐานในใจครับ แล้วก็ภาวนาให้มันช่วยปกป้องเราจากอันตรายที่มองไม่เห็น และในตอนนั้นเอง ที่ผมก็รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างจากความเชื่อที่ผมมีอยู่ครับ มันเป็นพลังที่ทำให้ผมรู้สึกกล้าหาญมากขึ้น และไม่กลัวอะไรอีกต่อไป ผมตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปหาเธอครับ และเมื่อผมเดินเข้าไปใกล้ๆ ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นมาในหูของผมอีกครั้ง มึงเห็นกูไหม เห็นความเจ็บปวดของกูไหม เสียงกระซิบนั้นเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานครับ และผมก็ตัดสินใจที่จะพูดกับเธอว่า กูเห็น กูเห็นความเจ็บปวดของมึง ในตอนนั้นเองที่ผมรู้สึกว่าเธอได้เข้ามาในตัวผมครับ และผมก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานทั้งหมดที่เธอมี ผมรู้สึกเหมือนกับว่า ผมได้กลายเป็นเธอไปแล้วครับ และผมก็เริ่มที่จะร้องไห้ออกมาอย่างไม่มีสาเหตุ ในตอนนั้นเองที่ผมรู้แล้วครับว่าสิ่งที่ผมเจอไม่ใช่แค่เรื่องผีสางธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเรื่องราวความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของเธอ และผมก็ต้องใช้ความกล้าหาญทั้งหมดที่มีอยู่ เพื่อที่จะช่วยให้เธอได้ไปสู่สุคติ บทสรุปของเรื่องราวที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของผมนะครับ หลังจากที่ผมได้เผชิญหน้ากับวิญญาณของผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้ว และได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดของเธอทั้งหมด ในตอนนั้นผมก็ตัดสินใจที่จะทำบางอย่างเพื่อช่วยให้เธอได้ไปสู่สุคติครับ ผมก็บอกให้เพื่อนคนอื่นๆทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเธอ และผมก็อธิษฐานในใจว่า ขอให้เธอได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี และในตอนนั้นเองที่ผมก็รู้สึกว่าวิญญาณของเธอได้ออกจากตัวผมไปครับ และผมก็รู้สึกถึงความสงบสุขที่เข้ามาแทนที่ความทุกข์ทรมานทั้งหมด และเมื่อผมลืมตาขึ้นมา ผมก็เห็นว่าร่างของเธอได้หายไปแล้วครับ เหลือไว้เพียงความเงียบสงบในห้องนอนที่มืดมิด หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมได้บทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิตครับ นั่นคือ ความตายไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ และความตายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ผมคิด แต่ความตายที่น่ากลัวที่สุดคือความตายที่ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกนี้ เพราะยังคงมีความทุกข์ทรมานที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย ผมได้เรียนรู้ว่าการที่เราจะเอาชนะความกลัวได้นั้น เราไม่ได้เอาชนะด้วยการหลีกหนี แต่เราต้องเอาชนะด้วยการเผชิญหน้ากับมัน และการที่เราได้เข้าใจความทุกข์ของคนอื่น ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคในชีวิตได้ หลังจากที่ผมได้เผชิญหน้ากับเรื่องราวเหนือธรรมชาติในหมู่บ้านแล้ว ชีวิตของผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ผมกลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่ตอนนี้ผมกลายเป็นคนที่เชื่อในเรื่องพวกนี้อย่างเต็มตัว และผมก็เริ่มที่จะมองโลกในมุมมองใหม่ครับ ผมเริ่มที่จะสนใจในเรื่องราวลี้ลับมากขึ้น และก็เริ่มที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆคนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องที่ผมเจอ และผมก็ตัดสินใจที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณผู้หญิงคนนั้นอยู่เสมอ เพื่อที่เธอจะได้ไปสู่สุคติ และสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งคือ ผมเริ่มให้ความสำคัญต่อชีวิตมากขึ้นครับ ผมรู้แล้วว่าชีวิตไม่ได้มีอยู่ตลอดไป และเราก็ต้องใช้ชีวิตที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด ผมเริ่มที่จะมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตมากขึ้น และก็เริ่มที่จะมีความสุขกับทุกๆ วันที่ผมยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็มีบางครั้งที่ผมยังคงรู้สึกกลัวครับ ไม่ใช่ความกลัวจากการสู้รบ แต่เป็นความกลัวจากเรื่องราวที่ผมเจอในอดีต และทุกครั้งที่ผมรู้สึกกลัว ผมก็จะอธิษฐานในใจครับ และมันก็ช่วยให้ผมรู้สึกสงบและปลอดภัยมากขึ้น การกลับมาสู่ชีวิตปกติของผมจึงไม่ใช่การกลับมาเป็นคนเดิม แต่เป็นการกลับมาเป็นคนใหม่ที่มีความเชื่อและมุมมองที่เปลี่ยนไป และมันก็ทำให้ชีวิตของผมมีความหมายมากขึ้นกว่าเดิม
เหตุการณ์สุดท้ายที่พิสูจน์ให้ผมเห็นว่า ผมได้เปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ นะครับ หลังจากที่ผมได้เผชิญหน้ากับวิญญาณของผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้ว ผมก็เริ่มที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ผมเชื่อ วันนั้นเป็นวันหนึ่งที่ผมได้ยินข่าวว่า มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งในหมู่บ้านหายไปจากบ้านพักครับ และทุกคนก็เชื่อว่าเขาอาจจะหนีออกจากหมู่บ้านไปแล้ว แต่ผมก็รู้สึกว่าเขาอาจจะยังคงอยู่ในหมู่บ้านครับ และผมก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปตามหาเขา ในตอนนั้นผมก็อธิษฐานในใจว่า ขอให้ผมได้เจอเขาโดยปลอดภัย และในตอนนั้นเองที่ผมก็รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างจากความเชื่อที่ผมมีอยู่ครับ มันเป็นพลังที่นำทางผมให้เดินเข้าไปในส่วนที่มืดมิดและอันตรายของหมู่บ้าน ผมเดินเข้าไปในหมู่บ้านที่ลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผมได้เจอกับกระท่อมร้างหลังหนึ่งครับ และสิ่งที่อยู่ในกระท่อมร้างหลังนั้น ก็คือเพื่อนร่วมงานที่หายไปครับ เขายังคงมีชีวิตอยู่ครับ แต่ก็อยู่ในสภาพที่อ่อนแอและหมดแรงแล้ว ผมรีบเข้าไปช่วยเหลือเขาครับ และก็พาเขากลับมาที่บ้านอย่างปลอดภัย และเมื่อทุกคนได้เห็นว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ทุกคนก็ถึงกับตกใจและดีใจมากครับ เหตุการณ์นี้พิสูจน์ให้ผมเห็นว่า ผมได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ครับ ผมกลายเป็นคนที่เชื่อในพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเชื่อในพลังของความดีงาม และผมก็ใช้พลังเหล่านั้นในการช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อน หลังจากที่ผมได้เผชิญหน้ากับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ จากผีตายโหงแล้ว ผมก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิตครับ บทเรียนแรกที่ได้เรียนรู้คือความเชื่อครับ ผมได้เรียนรู้ว่า ความเชื่อไม่ได้เป็นเรื่องที่งมงาย แต่เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีพลังในการใช้ชีวิต และความเชื่อก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต บทเรียนที่สองที่ผมได้เรียนรู้คือ ความตายครับ ผมได้เรียนรู้ว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ และความตายก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ผมคิด แต่ความตายที่น่ากลัวที่สุด คือความตายที่ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกนี้ เพราะยังคงมีความทุกข์ทรมานที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากผีตายโหงก็คือ มันไม่ได้แค่เป็นสิ่งของ แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าลี้ลับมากมาย และมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิต เหมือนอย่างที่ผมได้เรียนรู้มาแล้ว ผมขอปิดเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้นะครับ หวังว่าเรื่องราวของผมจะทำให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับชีวิตและความเชื่อนะครับ ก่อนจะจากกัน ผมอยากจะชวนคุณตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่า คุณเคยมีประสบการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวลี้ลับ ในสถานที่ที่คุณคิดว่าปลอดภัยหรือไม่ แล้วความเชื่อเรื่องผีตายโหงสำหรับคุณแล้ว มันคือเรื่องจริงหรือแค่เรื่องเล่า บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็อาจจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราได้ และอาจจะเข้ามาช่วยให้เราได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิต เหมือนอย่างที่ผมได้เรียนรู้มาแล้ว ผมขอปิดเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้นะครับ หวังว่าเรื่องราวของผมจะทำให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับชีวิตและความเชื่อนะครับ ก่อนจะจากกัน ผมอยากจะชวนคุณตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่า คุณเคยมีประสบการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวลี้ลับ ในสถานที่ที่คุณคิดว่าปลอดภัยหรือไม่ แล้วความเชื่อเรื่องผีตายโหงสำหรับคุณแล้ว มันคือเรื่องจริงหรือแค่เรื่องเล่า บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็อาจจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราได้ และอาจจะเข้ามาช่วยให้เราได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิต เหมือนอย่างที่ผมได้เรียนรู้มาแล้ว หวังว่าเรื่องราวของผมจะยังคงอยู่ในใจของคุณนะครับ และหากคุณมีประสบการณ์ที่น่าสนใจ อยากจะเล่าให้ฟัง อย่าลืมมาบอกป้าข้างบ้านนะครับ ขอบคุณครับ